วันนี้เรามาปรับเคลียร์ที่นะครับสำหรับ วางอุปกรณ์ ต่างๆ ที่ เราจะใช้ในการ ดูแลรักษาบอนสีนะครับ ก็ ทำจาก เล็กๆไปนะครับค่อยๆทำเองหมดเลย ไม่ต้อง รีบ เพราะว่า อยากให้ที่ตรงนี้นะครับ เป็นความภูมิใจ ของรังบอนคอนหวัน แล้วก็ไม่ต้องใช้ทุนมากมาย <laughs> การมีทุนมากมายมันก็ดีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันสร้างด้วยมือเราเองเนี่ย ถึงจะเหนื่อย แต่มันก็ทำให้ มีความสุขครับ ได้ออกแรงออกกำลังนะครับ ตรงนี้ผมจะ เริ่มต้นวางตู้บอนเลย คงจะไม่อะไรมากมายแล้วครับเดี๋ยว หาอะไรรองพื้นนิดหน่อยแล้วผมก็ตั้งตู้เลย ส่วนตรงนี้ใกล้ๆกันนี่ ผมเตรียม เต็นท์ไว้นะครับ สำหรับวางอุปกรณ์เพาะปลูกหรือ อะไรต่างๆไว้นั่งพัก ตรงนู้นเรายังไม่รู้ว่าจะทำอะไร เพราะว่าส่วนของโซนตรงนี้แดดเขาส่องดีครับนี่นะครับ แดดส่องดีมาก แดดเช้านะครับ วันนี้ก็เลยไปขนของ เอามาลงไว้ เตรียมต้นไม้ก่อน <laughs> นี่นะครับต้นวาสนา วาสนาผู้ใดหนอนะครับ แล้วก็พื้น จะปูด้วยอิฐบล็อกก่อนนะครับ ต้นวาสนาก็ว่าจะไปลงตรงนี้แถวแถวริมรั้วนะครับเพราะว่าเขาสูงใหญ่ดี ให้ความร่มรื่นเพิ่มขึ้นนะครับ ยังไม่ได้เอาบอนมาเลยนะครับ นี่ขนของพวกอ๋อนี่มีบอน บอนนี่คือบอนที่ผมผสมชุดแรกเลยนะครับชุดแรกในชีวิตเลย แม่ยอดมงกุฎพ่อลูกไม้ด่างแดงนะครับ ก็หยุมหยุมรวมในนี้ครับ นี่นะครับเหมือนยอดมงกุฎเลย เอามาไว้ริมรั้วเหมือนกัน ไม่ทิ้งนะครับ เพราะว่าเป็นต้นแรกที่เราทำได้
รังบอนนครสวรรค์
ถึงแม้จะไม่สวยไม่อะไรนะครับแต่ว่าถือว่าเป็นต้นครูของผมเลยนะครับ
เรียกสั้นๆว่ารังบอนคอนวัน
ในการผสมเกสร
บอนด่างก็มีมากมาย
บอนสีสายพันธุ์ใหม่ๆ
ผสมได้ลวดลายสวยดีขอเชิญมาส่องบอนสีที่รังบอนคอนวัน
ฝากติดตามรังบอนคอนหวันนะครับ เดี๋ยวมีความคืบหน้าผมอัปเดตเรื่อยๆครับ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับสำหรับชาวสวนผู้ปลูก บอนสีและไม้สวยงามประดับต่างๆนะครับ อยากจะแนะนำตัวว่าตอนนี้รังบอนคอนหวันก็ เปิด เริ่มจะเปิดแล้วนะครับ จะเปิดให้ทันปีหน้าให้ได้ ฝากติดตามด้วยครับ